สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเหมยฟองอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเหมยก็จะไปทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 เขาก็เดือนหนึ่งเขาก็จะทำหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ ไปลำหลอกนะคะ ที่หมู่บ้านน้องเหมยเขาจะเรียกว่าลำหลอกนะคะ เราก็ต้องเอาหลอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ไปใส่ที่วัดนะคะ ที่หม้อน้ำที่วัดนะคะ เขาก็จะมีหลอกสเปรย์อะไรแบบนี้นะคะ หลอกสเปรย์นี่คือมันจะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็จะมีหลอกไม้เห็นนะคะ หลอกไม้เห็นนี่มันคือปีหนึ่งมันก็จะออกหนึ่งครั้งนะคะ หลอกมันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าหลอกมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ถ้าเขาจะเอาไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่หนมนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ นี่นะคะ คนเก็บ โอ้ สวยมากค่ะ คนเก็บก็สวย นี่นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้กลิ่นมันก็จะหอมๆนะคะ แต่อันนึงมันจะไม่หอมนะคะ เพราะว่ามันคือหลอกสเปรย์นั่นเองนะคะ มันไม่หอมนะคะ นี่ สวยมากนะคะ
โอ้กะ
เยอะมากนะคะ ดู นี่นะคะ
หอมๆ สวยๆ
นี่นะคะ พ่อปีนไปเก็บนะคะ นี่ นี่นะคะ พ่อก็ปีนขึ้นไปเก็บนะคะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ เยอะมาก นี่นะคะ สีมันสวยงามมากนะคะ นี่ อยู่ไกลขนาดนี้ กลิ่นมันก็หอมๆ นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกสเปรย์มันเนี่ย เด็ดได้เยอะมากนะคะ นี่นะคะ พ่อก็ปีนขึ้นไปเก็บกับมือนะคะ นี่ อันนี้ก็คือน้านะคะ เดี๋ยวตอนกลางค่ำเราก็จะไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันเราก็ไปอีกแล้ว ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะไปตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนะคะ เราก็เด็ดใบมันออกแล้วนะคะ เราก็เหลือใบมันสองสามอันนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยมาก นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลอกสเปรย์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหลอกไม้สเปรย์นะคะ นี่ มันไม่มีหลอกนะคะ มันคือหยอดนะคะ นี่ มันก็คือหยอดไม้สเปรย์นะคะ ไม่ใช่หลอก น้องเหมยพูดผิดค่ะเมื่อตะกี้ สวยมาก นี่ เขาก็จะเอาไปใส่ที่หมักหม้อน้ำนะคะ หมักหม้อน้ำที่วัดอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็จะไปวัดนะคะ วันนี้เราก็จะไปวัด ที่บ้านน้องเหมยก็จะทำข้าวน้ำอ้อยนะคะ บ้านน้องเหมยก็จะทำข้าวน้ำอ้อยนะคะ แต่บ้านอื่นๆ ป้าๆ น้าอาเขาก็ น้องเหมยก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องเหมยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ แต่น้องเหมยก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ข้าวน้ำอ้อยนะคะ เดี๋ยวน้องเหมยไปทำนะคะ นี่ หยอดสเปรย์ หยอดสเปรย์นะคะ อันนี้ก็คือหลอกไม้เห็นนะคะ เขาก็จะเอาไปทำบุญที่วัดนะคะ นี่ สองอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีดอกไม้อะไรก็ไปทำได้นะคะ แต่แม่น้องเหมยก็ปลูกไว้อีกนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยไปเด็ดนะคะ แม่น้องเหมยก็จะทำน้ำอ้อยนะคะ ไปทานที่วัดนะคะ ไปทำบุญที่วัดนะคะ นี่เขาก็จะเคี่ยวกันแบบนี้นะคะ เขาก็เอาน้ำมันใส่ก่อนนะคะ จะเอาอ้อยใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวให้มันพอดี แล้วก็จะเอาข้าวใส่ลงไปนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะเอาน้ำใส่แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ คนให้มันเข้าๆ กันนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาข้าวใส่แบบนี้เลยนะคะ มันเป็นข้าวขาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เอาใส่กับน้ำอ้อยนะคะ เขาก็จะเรียกข้าวน้ำอ้อยนะคะ นี่ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ นี่ ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันค่ะ ว่าจะเอาข้าวน้ำอ้อยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ ออกมาหน้าตาสวยมาก นี่นะคะทุกคน สวยมากอะ ดู เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดกัน นี่นะคะ ก็เอามะพร้าวด้วยไปแบบนี้นะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ น่าอร่อย เราก็ต้องไปทำบุญกันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเหมยก็จะไปที่วัดนะคะ ไปทำบุญที่วัดแล้วนะคะ น้องเหมยก็จะไปกับพ่อแม่ ไฟมันมืดนะคะ ไฟไม่มี นี่นะคะ เขาก็มาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาก็มาทำบุญกันแบบนี้นะคะ ตอนกลางค่ำนะคะ เพราะว่าที่วัดของหมู่บ้านน้องเหมยไม่มีไฟนะคะ มันก็จะมืดนะคะ นี่ มาแม่ นี่นะคะ ดอกไม้ที่พ่อกับน้าเราไปเก็บเมื่อตะกี้นะคะ นี่มันมืดนะคะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
Mayaṃ bhante imāni āgi upphaṃ upphā mundaphalaṃ phalā mahākoṭṭhamāsā sakā uttena.
Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ
นี่นะคะ ที่มาทำบุญที่วัดนะคะ นี่
อันนั้นอันเนี้ยมาเนี่ยเขาก็ไปกิน
มันมืดนะคะ มองอะไรไม่ค่อยเห็น น้องเหมยก็ต้องจะกลับบ้านแล้วนะคะ น้องเหมยก็ต้องขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเหมยด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ